ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ตำราเทพสะกดวิญญาณ ตอนที่ 88 มีดเพลิง แห่งปลอกแขน ไปหยุนเฟยก้มศีรษะครุ่นคิดประกายแห่งปัญญาค่อยๆปรากฏชัดในดวงตาของไปหยุนเฟยอย่างแช่มช้า ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้ เดิมทีข้าไม่เข้าใจว่าไฉนทวนเปลวอัคคีและปลอกแขนถึงอัปเกรดขึ้นมาได้ แต่หากเป็นไปตามที่พิงยินกล่าว นั่นก็เป็นเพราะแก่นพลังธาตุไฟ แม้ข้าจะไม่ใช่ศิษย์สำนักช่างประดิษฐ์และไม่ทราบวิธีหลอมสร้าง แต่ข้ามีกระบวนการอัปเกรด ข้าอาจจะไม่ทราบว่าเพราะเหตุใด แต่การคาดเดาของข้าต้องไม่ผิดพลาดแน่ยามที่แก่นพลังธาตุไฟผสานเข้ากับวัตถุวิญญาณกระบวนการอัปเกรดก็เกิดการเชื่อมโยงด้วยเช่นกันจึงบังเกิดผลเช่นนี้ ไม่เพียงแต่ระดับของวัตถุวิญญาณจะเพิ่มขึ้นเท่านั้นแต่ถึงกับเพิ่มระดับการอัปเกรดโดยที่ข้าไม่อาจควบคุมหรือนี่จะเป็นความเร้นลับของกระบวนการอัปเกรด แต่ที่ผ่านมากระบวนการอัปเกรดไม่เคยเกี่ยวข้องกับแก่นพลังธาตุไฟอาจบางทีหลังจากข้ากลายเป็นภูตวิญญาณแก่นพลังธาตุไฟที่ควบแน่นจะมีคุณสมบัติพิเศษช่วยให้โอกาสอัปเกรดสำเร็จเพิ่มเป็น10ส่วน ช่างน่าเสียดายนักที่ไม่มีโอกาสทดลองเพื่อหาคำตอบ หลังจากแก่นพลังธาตุไฟหลอมรวมกับร่างแล้วก็รู้สึกแตกต่างจากก่อนเป็นภูตวิญญาณอย่างใหญ่หลวง หยุนเฟยเจ้าคิดอะไรอยู่ เสียงของหงยินที่แว่วเข้าหูดึงสติไปหยุนเฟยกลับคืนมา ไม่มีอะไร พิงยินข้าคิดว่า ไปหยุนเฟยลังเลเล็กน้อย จากนั้นราวกับตกลงใจได้จึงกล่าวกับหงยิน พี่หงยินขอข้าดูวัตถุวิญญาณทั้งหมดของท่านได้หรือไม่ หงยินเหม่อมองอย่างตะลึงลาน เอ๊ะ เจ้าจะดูไปทำไม นี่ ไปหยุนเฟยไม่ทราบจะตอบกลับอย่างไร แต่สุดท้ายจึงตัดสินใจได้ท่านก็ทราบดีว่าข้ามีความลับบางอย่างที่ไม่อาจบอกผู้อื่นได้ที่จริงแล้วสาเหตุหลักที่สำนักธารน้ำแข็งตามล่าข้าแทบพลิกแผ่นดินก็เพราะความลับนี้ ข้าทราบว่าพี่หงยินจะไม่ผลักข้าไปสู่อันตรายและแม้ข้าจะไม่อาจอธิบายเหตุผลโดยละเอียด แต่ก็สามารถบอกต่อท่านได้ว่าข้าสามารถ ยกระดับสิ่งของขึ้นได้ แม้ไม่อาจยกระดับจนเทียบเท่าปลอกแขนนี้แต่ก็อย่างน้อยก็สามารถเพิ่มพูนพลังขึ้นมาได้อีกเล็กน้อย ว่ากระไร เป็นความจริงหรือ ดวงตาหงยินสาดประกายเจิดจ้ายามจับจ้องไปที่ไปหยุนเฟย ข้าไม่อาจอธิบายวิธีการ แต่ข้าทำได้จริงๆกล่าวจบไปหยุนเฟยก็ไม่เอ่ยปากอีกเพียงเผยสีหน้าสงบนิ่งให้เห็น ประกายตาเจิดจ้าของหงยินถูกรั้งกลับแทนที่ด้วยแววตาครุ่นคิดมันสะบัดมือขวาในมือก็มีมีดสั้นสีขาวปรากฏขึ้น หลังจากยื่นให้แก่ไปหยุนเฟยแล้วจึงกล่าวว่า แม้ว่าจะเป็นอาวุธเช่นนี้ก็ทำได้หรือ เพียงพริบตาที่มองเห็นมีดสั้นหัวใจของไปหยุนเฟยก็แทบกระดอนถึงลำคอมันสัมผัสกลิ่นคาวโลหิตอันเข้มข้นจากมีดสั้นเล่มนี้ได้อย่างชัดเจน พริบตานั้นไปหยุนเฟยถึงกับมองเห็นภาพมายาของสุนัขป่าในตาสีแดงฉานกำลังขู่คำรามใส่มัน ภาพมายานี้คงอยู่เพียงชั่วครู่ก็เลือนหายไปยามที่ไปหยุนเฟยเรียกสติกลับคืนมาได้ทุกอย่างก็กลับเป็นปกติมีดสั้นก็เป็นมีดสั้นธรรมดาไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นมีดสั้นธรรมดาเพราะหากพิจารณาใกล้ๆแล้วไปหยุนเฟยพบว่ามีดสั้นนี้สมควรเรียกเป็นเขี้ยวของสัตว์ร้ายมากกว่ามีดเล่มนี้ถึงกับใช้เขี้ยวขัดฝนแล้วตกแต่งให้เป็นมีดสั้น เขี้ยวโลหิตนี้ร่ำลือกันว่าเป็นอาวุธของราชันสุนัขป่าโลหิตที่บรรลุถึงระดับ8มันใช้เขี้ยวของตนเองสร้างเป็นอาวุธที่แหลมคมจนเหลือเชื่อทั้งยังเปี่ยมด้วยพลังมหาศาล ในโลกของผู้ฝึกปรือวิญญาณนับเป็นวัตถุวิญญาณที่มีชื่อเสียงอย่างยิ่ง แต่ไปหยุนเฟยกลับไม่ทราบแม้แต่น้อยมันเพียงรู้สึกว่าอาวุธจะสร้างอย่างแปลกประหลาดจึงงุนงงอยู่บ้างเท่านั้น แม้สีหน้าไปหยุนเฟยจะฉายแววสับสนงุนงง แต่ยามที่รับอาวุธชิ้นนี้มาอยู่ในมือมันก็สะท้านราวถูกสายฟ้าฟาดใส่ ระดับไอเทมของวิเศษระดับต่ำ พลังโจมตี 2257 สิ่งจำเป็นในการอัปเกรดแต้มวิญญาณ 113 แต้ม ของวิเศษระดับต่ำ ของวิเศษ ไปหยุนเฟยงงงันวูบความคิดมันสับสนไปชั่วขณะ จากนั้นมันจึงโพล่งออกมาอย่างแตกตื่น ชั้นนภาระดับต่ำ หงยินกำลังพิจารณาสีหน้าของไปหยุนเฟยชั่วขณะนั้นมันเลิกคิ้วขึ้นพร้อมกับแสดงสีหน้าที่บ่งบอกว่าอย่างที่คาดไว้มันยิ้มพลางกล่าวว่า อย่างที่คาดไว้เพียงสัมผัสครั้งเดียวหยุนเฟยเจ้าก็สามารถบอกระดับวัตถุวิญญาณได้แล้ว ไม่เลวมีดสั้นเล่มนี้เรียกว่าเขี้ยวโลหิต แม้แทบจะไม่อาจนับเป็นชั้นนภา แต่พลังของมันก็ยังไร้กาจเหลือเชื่อ แล้วเป็นอย่างไร หากว่าเป็นวัตถุวิญญาณชนภาแล้วเจ้ายังสามารถเพิ่มพลังของมันดังที่เจ้าบอกได้อยู่หรือไม่ หงยินจ้องมองไปหยุนเฟยที่อยู่ในภวังค์ครุ่นคิดด้วยแววตาคาดหวัง หลังจากใคร่ครวญชั่วครู่ ไปหยุนเฟยก็ปลุกปลอบตนเองก่อนจะพยักหน้า ไม่มีปัญหาข้าเพียงต้องการเวลาอยู่บ้างพิงยินวันพรุ่งนี้ข้าค่อยคืนมีดเล่มนี้ให้แก่ท่าน โอเป็นความจริง หงยินยินดีอย่างยิ่งมันยิ้มพลางกล่าวว่า ตามสบายไม่จำเป็นต้องเร่งมือต่อให้ใช้เวลาอีกหลายวันก็ไม่เป็นไร ไปหยุนเฟยยิ้มให้แก่หงยินที่แสดงสีหน้ายินดี ฮ่าฮ่าไฉนพี่หงยินท่านจึงปลอดโปร่งนัก นี่เป็นวัตถุวิญญาณชั้นนภาหรือไม่กลัวข้านำมีดสั้นนี้หลบหนีไป หงยินเพ่งตามองไปหยุนเฟยด้วยสีหน้าเรียบเฉยก่อนจะส่งสายตาอย่างดุดัน เจ้าดูถูกพี่ใหญ่เจ้าเกินไปแล้วหรือเจ้าคิดจริงๆว่าจะสามารถหลบหนีไปจากเงื้อมือข้าได้ ฮ่าฮ่า หลังจากสนทนากันช่วงสั้นๆหงยินย้ำเตือนเรื่องที่ไปหยุนเฟยต้องทราบหลายอย่างเกี่ยวกับคุณสมบัติพื้นฐานของวิญญาณตนเองทั้งยังห้ามไม่ให้พยายามเพิ่มพูนพลังวิญญาณในช่วงเวลานี้ อันดับแรกที่ไปหยุนเฟยต้องทำก็คือสร้างความคุ้นเคยกับพลังใหม่ที่ได้รับมายามนี้มันเป็นภูตวิญญาณระดับกลาง แม้ร่างกายมันจะปรับสภาพเข้ากับพลังได้แล้ว แต่ยังคงต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมพลังและร่างกายระดับการควบคุมของมันยังเป็นวีรชนวิญญาณจึงจำเป็นต้องทำความคุ้นเคยกับพลังของด่านภูตวิญญาณก่อนจึงจะสามารถฝึกปรือต่อไปได้ ยามค่ำคืน ไปหยุนเฟยนั่งขัดสมาธิบนเตียงโดยมีเขี้ยวโลหิตอยู่ในมือมันเพ่งความคิดจดจ่ออยู่กับการอัปเกรด นี่เป็นครั้งแรกที่มันมีโอกาสได้อัปเกรดสิ่งของในระดับของวิเศษ ไปหยุนเฟยจึงไม่กล้าเลินเล่อผู้ใดจะทราบว่าระหว่างการอัปเกรดจะเป็นเช่นเดียวกับที่อัปเกรดระดับหายากและสมบัติตกทอดหรือไม่ แต่ทุกอย่างก็ผ่านพ้นอย่างราบรื่นสิ่งที่ไปหยุนเฟยกังวลกลับไม่บังเกิดขึ้นนอกจากสิ้นสูญพลังวิญญาณจากการอัปเกรดผิดพลาดที่มากขึ้นและโอกาสสำเร็จที่ต่ำลงแล้วก็ไม่มีสิ่งใดผิดปกติ ไปหยุนเฟยจึงสามารถอัปเกรดเขี้ยวโลหิตได้จนถึงระดับบวก10ระดับไอเทมของวิเศษระดับต่ำระดับการอัปเกรดบวก10พลังโจมตี 2,257 พลังโจมตีเพิ่มเติม 1,263 ผลกระทบเพิ่มเติมระดับบวก10เมื่อจู่โจมมีโอกาส 30% ที่จะข่มขวัญบังคับให้พลังของศัตรูทุกด้านลดลง 20% เป็นเวลา 10 วินาที สิ่งจำเป็นในการอัปเกรดแต้มวิญญาณ 113 แต้ม ไปหยุนเฟยใช้มือซ้ายลูบศีรษะด้วยความเหนื่อยล้า อุปกรณ์ชั้นของวิเศษยากที่จะอัปเกรดจริงๆเพื่ออัปเกรดถึงบวก10ข้าล้มเหลวไปถึง6ครั้งศูนย์แต้มวิญญาณไปถึง 2,500 แต้มนี่แทบจะถึงขีดจำกัดของข้าแล้ว นั่นหมายความว่าแต้มวิญญาณของข้าที่เป็นภูตวิญญาณระดับกลางสมควรมีอยู่ประมาณ 3,000 แต้ม อุปกรณ์ตั้งแต่ชั้นหายากเมื่ออัปเกรดถึงระดับบวก10จะมีพลังโจมตีเพิ่มเติมราวครึ่งหนึ่งของพลังโจมตีดั้งเดิมนี่มิใช่หมายความว่าวัตถุวิญญาณทั้งหมดเป็นเช่นนี้หรือ น่าเสียดายที่ข้าไม่มีวัตถุวิญญาณมากพอจะพิสูจน์อีกอย่างข้าก็ไม่กล้าจะอัปเกรดต่อไป ความเสี่ยงมันมากเกินไป หากถ้าอัปเกรดล้มเหลวข้าคงได้แต่ใช้ท่อนไม้ต่อสู้แทนทวนเปลวอัคคีและปลอกแขนอับได้เพราะโชคช่วยน่าเสียดายที่ไม่มีโอกาสเช่นนี้เป็นครั้งที่สองอีก ไปหยุนเฟยเอียงหน้ามองเขี้ยวโลหิตด้วยความพอใจ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นจากเดิมกว่าครึ่งไม่ทราบว่าพี่หงยินจะยินดีหรือไม่ ทั้งผลเพิ่มเติมก็ไม่เลวโอกาส3ส่วนนับว่าไม่น้อยและการลดพลังทุกด้านของคู่ต่อสู้ลง2ส่วนมิใช่รวมถึงความเร็วและพลังด้วยหรือ ด้วยฝีมืออันสูงส่งของพี่หงยินรวมกับพลังจากมีดเล่มนี้เช่นนั้น แทบจะเรียกได้ว่ากุมชัยชนะเอาไว้แล้ว หลังจากเก็บเขี้ยวโลหิตไว้แล้ว ไปหยุนเฟยครุ่นคิดชั่วขณะจึงนำปลอกแขนสีแดงฉานออกมา ผลกระทบเพิ่มเติมสำหรับบวก10ข้าทดสอบระหว่างต่อสู้กับจางเจิ้นซานแล้ว ผลของมันนับว่าไร้กาจเหนือธรรมดา นั่นหมายถึงว่าข้าสามารถหยิบยืมพลังจากคู่ต่อสู้มาเสริมการโจมตีของตนเองได้เมื่อผสานพลังโจมตีและป้องกันเข้าด้วยกันข้าย่อมสามารถพลิกเปลี่ยนกระแสการต่อสู้ได้ สำหรับมีดสั้นปีกเพลิงจากผลกระทบระดับบวก12นี้ข้ากลับยังไม่ลองทดลองมาก่อนต้องใช้แต้มวิญญาณเพื่อเรียกใช้งาน หมายความว่า ไปหยุนเฟยสวมปลอกแขนลงบนแขนขวานจะถ่ายทอดพลังวิญญาณลงไปปลอกแขนก็เรืองแสงสีแดงฉานสาดส่องไปทั่วห้อง แต่นอกจากนั้นกลับไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลง เอ๊ะ หมายความว่าอย่างไร ไฉนมีดสั้นปีกเพลิงจึงไม่ปรากฏขึ้น ชั่วขณะที่ไปหยุนเฟยกำลังสับสนคำอัญเชิญมีดสั้นปีกเพลิงก็ผุดวาบขึ้นในห้วงความคิด จากนั้น ปัง เสียงประทุดังทุ้มหนักสะท้านไปทั้งห้องแสงสีแดงฉานพวยพุ่งพุ่งจากปลอกแขนที่มีลูกไฟติดอยู่ด้านบน หลังจากก่อตัวเหนือแขนของไปหยุนเฟยแล้วก้อนเพลิงก็เริ่มยืดยาวพ้นจากปลอกแขน จากนั้นยืดเรียวเป็นรูปลักษณ์ของมีดเพลิงความยาวเชี้เศษ ไปหยุนเฟยนิ่งงันไปชั่วขณะก่อนจะสะท้านตื่นจากห้วงความคิดมันจับจ้องไปที่มีดสั้นปีกเพลิงด้วยสายตาเป็นประกาย นี่หรือ กลับมีขนาดเพียงเท่านี้ไม่ทราบว่าจะมีพลังเท่าใด มันสะบัดมือซ้ายก็ปรากฏมีดสั้นบวก9อยู่ในมือ หลังจากกระชับมีดขึ้นมาระดับสายตาก็วาดมือขวาฟันมีดเพลิงลง เคร้ง เสียงโลหะดังสดใสพร้อมกับใบมีดครึ่งใบร่วงลงสู่พื้น ไปหยุนเฟยถือมีดครึ่งเล่มที่มีเหล็กหลอมเหลวหยดลงจากรอยตัดจากที่มองเห็นใบมีดราวกับถูกหลอมจนละลายแยกจากกัน ไปหยุนเฟยลอบสูดลมหายใจหนาวเหน็บก่อนจะยื่นมือหยิบเศษใบมีดขึ้นมา หลังจากมองดูมีดเพลิงที่เต้นระริกอยู่เหนือแขนขวาก็ฉีกยิ้มอย่างยินดี เพลิงอันร้อนแรงนัก นี่เป็นเพียงแค่รูปลักษณ์ที่เล็กที่สุดเท่านั้น หากว่าข้าถ่ายทอดพลังวิญญาณมากขึ้น ไปหยุนเฟยชักนำพลังวิญญาณถ่ายทอดสู่ปลอกแขนเพิ่มเติมส่งผลให้มีดเพลิงประทุยืดยาวออกอีกหนึ่งเชี่ยความร้อนแผดเผาที่แผ่ออกมาถึงกับพุ่งขึ้นสูงในพริบตา ขณะเพ่งตามองไปหยุนเฟยก็หยุดถ่ายทอดพลังวิญญาณลงไป จึงได้เห็นมีดเพลิงแตกเป็นประกายไฟสาบสูญไป วิเศษวิเศษมาก คิดไม่ถึงว่ามีดสั้นปีกเพลิงจะทรงพลังถึงเพียงนี้ แม้จะสิ้นเปลืองพลังวิญญาณอย่างยิ่ง แต่ก็นับว่าคุ้มค่า เมื่อเป็นเช่นนี้ข้าก็จะแข็งแกร่งมากขึ้นไปอีก หัวใจของไปหยุนเฟยเต้นถี่ด้วยความพลุ่งพล่านมันมองดูปลอกแขนพร้อมกับพึมพำกับตนเอง ถ้าเช่นนั้นต่อไปนี้ข้าจะเรียกเจ้าว่าปลอกแขนมีดเพลิง หลังจากพักผ่อนชั่วครู่ ไปหยุนเฟยจึงนำเครื่องประดับชิ้นหนึ่งออกมาจากแหวนช่องมิติ ต่อไปสมควรอัปเกรดเครื่องประดับสักหลายสิ้นแล้วมอบชิ้นที่ดีที่สุดให้แก่อวีเหอเมื่อให้คำมั่นไปแล้วก็ต้องรักษาคำพูด อัปเกรด สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ตำราเทพสะกดวิญญาณ